น่าเสียดายจัง ที่หลายคนนั่งลงแล้ว ไม่อยากเดินต่อ และตัดพ้อ ว่ากำลังใจที่เหลือไม่มีเลย ชีวิตนี้หมดแรง ไม่มีใครอยู่เคียงข้างกาย ไม่เหลือใคร ที่ตื่นมายามเช้าและจะคอยให้กำลังใจ จากคนที่เคยมี บัดนี้ไม่เหลือใคร อยากให้กำลังใจคนที่กำลังนั่งลงด้วยความหมดแรง อย่าได้มองว่าแรงเราหมด แม้จะเหลือน้อย แต่ขอให้ ใช้กำลังที่เหลือน้อย เป็นทุนในการให้ได้กำไรของแรง ด้วยการสร้างกำลังใจเพียงเล็กๆในยามเช้าๆลองได้นั่งสำรวจตรวจตน หลับตาเจริญสมาธิ แล้วดูใจของตัวเอง ว่าวันนี้กำลังใจหมดไปด้วยเหตุผลอะไร เหตุการณ์ใดที่ทำให้บั่นทอนความรู้สึกมาก เป็นเหตุภายนอก หรือว่าเราเอง ที่เป็นผู้ที่ ทำให้คำว่ากำลังใจไม่มีเหลือ ใครเป็นผู้ที่ทำให้คำนี้เกิดขึ้น เราไม่สามารถที่จะไป บังคับหรือเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์ภายนอก ทุกอย่างล้วนแต่เกิดตามเหตุปัจจัย เมื่อมีเหตุ ทุกอย่างต้องเกิด และถ้าหากว่าเราคือส่วนหนึ่ง ของการที่ได้หมดกำลังและนั่งลง ก็ขอให้ใช้กำลังที่มีเหลืออยู่เพียงน้อย มาต่อเติมกำลังให้กลายเป็นกำไร เพราะชีวิตยังต้องเดินต่อ ลองหันกลับไปมองข้างหลัง ยังมีใครอีกหลายคน ที่ยังคอยความหวังอยู่จากเรา จะมีพ่อแม่ลูกหลานเป็นต้น อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อน ที่ยังคอยมองอยู่ไกลๆ และไม่มีใครที่จะพยุงใครได้นาน เพราะทุกคนต่างมีกำลังจำกัด เมื่อพยุงขึ้นมาแล้ว การที่เราไม่ได้ก้าวขาเดินต่อ คงไม่มีใครในโลก ที่จะประคองใครได้ตลอดชีวิต วันนี้อย่าได้บ่นว่าหมดกำลัง หรือหากจะบ่น ก็ขอให้บ่นแต่เพียงวาจา แต่ให้ใจยังคงมองเห็นว่ากำลังฉันยังมี ทุกคนล้วนแต่เคยล้ม และมองไปเห็นว่า ปรากฏการณ์ภายนอก เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย เราสามารถจะควบคุมจิต เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความทุกข์ แม้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงว่ายน้ำอยู่ในท่ามกลางทะเลหลวงเมื่อครั้งเสวยพระชาติ เป็นพระมหาชนก ด้วยพละกำลังที่มีเหลือเพียงน้อย แต่กำลังใจ แห่งการว่ายน้ำข้ามโอฆสงสาร จะไม่ยอมหยุดเลย วันนี้ เราทุกคน มีสิทธิ์ ที่จะบ่นว่าหมดกำลัง แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดเดิน เพราะเมื่อหยุดเดินเมื่อไร กรรมเวรที่เคยสร้างไว้ จะไล่หลังตามมาให้ผลได้ทัน สร้างบุญไว้ให้มาก ขอให้จงลุกขึ้น และสู้กับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอเป็นกำลังใจ เจริญพร